งง งง งงคนขับ เฮ้ยทำไมทางมันเฮ้ยทางสั้นเว้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ ทุกคน ทุกคนครับวันนี้เรากำลังจะไปเที่ยว หัวหิน เออหัวหินเนาะ
แต่มันบอกว่าหาดชะอำ
ไป อ้าวไปเที่ยวที่ไหนกันแน่
หัวหินก็ได้
ชะอำก็ได้หัวหินดีกว่าเก๋กว่าเนาะ เรากำลังจะไปเที่ยว
หัวหิน
เย้ เพราะว่ากลัวว่าทุกคนจะคิดถึงแก๊งหุ่นอิ่มที่มีแบบว่ารีอง react แล้วเนาะเราก็เลยจะแบบว่าพาไปเที่ยวได้เห็นในคลิป vlog นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันห้าคนนะครับแล้วก็ทริปที่เราไปเที่ยวเนี่ยจะเป็นทริปรถบ้านซึ่งเราจะไม่ได้นอนโรงแรมเพราะว่าอยากมี feel แบบปิกนิกรถบ้านอะไรอย่างงี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ดูว่าเราไปทำอะไรกันบ้างในทริปนี้นะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เรามาซื้อของที่เราจะเอาไปทำกินแบบ camping เพราะว่าเราอย่างที่เราบอกว่าเราจะแบบไปพักแบบ feel camping รถบ้านอะไรอย่างงี้นะครับก็คืออันนี้จะมาซื้ออะไรที่เป็นจำพวกแบบเครื่องปรุงน้ำจิ้มซีฟู้ดหมูหมักกาไก่อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารทะเลพวกกุ้งปลาหมึกปูอะไรอย่างเงี้ยที่สะพานปลาหรือว่าที่ขายอาหารทะเลอีกที่หนึ่งนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่แมคโครแล้วก็จะซื้ออันนี้ด้วยถ้วยชามเนาะไกลมากขับรถมาแบบปวดตูดมา
หน้ากากหมู ไม่เล่นแล้วเธอเล่นไม่ได้
ทุกคนตอนนี้เรามาซื้อของทะเลที่สะพานปลานะครับ
สะพานปูชัก
อ๋อสะพานอะไรนะปูชักสะพานอะไรปูชักสะพานปูชักมาครั้งแรกกำลังเลือกกุ้งอยู่ทุกคนว่าจะเอาตัวไหน ร้อนสุดๆร้อนปะ
ร้อนค่ะ
หิวด้วย แล้วตอนเนี้ยบ่ายโมงแล้วจ้ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยจากสุพรรณมาถึงเพชรบุรีเนาะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยทุกคน
เอาหิว
เอารถรถไม่ติดเฮ้ยเฮ้ยทุกคนรถเสียแรงมาก
อ้าว แกงมาก
ร้อนมากงงงงงงคนขับ เท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
สิบบาท
ทำไมไม่เทเลยอะ
เดี๋ยวมันหกนะ
ดำแล้วยังไม่เสร็จเลยนะแล้วที่เอาออกมานี่คืออะไร
อันนี้มันต้องอัดของทะเลไงมันต้องอัดก่อนชั้นหนึ่ง
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวาคุณมาถึงแล้ว
ข้างๆนั่นเป็นอะไรรู้ป่ะตลาดปลา
ตลาดปลา
นี่ไงเจอตรงแล้ว
ตรงทงเหรอ
ว้าวสวย
ตรงนี้คือ
แล้วนี้ทำอะไรเนี่ย
นั่นทำอะไรเนี่ยบนที่หรอ
ทุกคน
เอาไหม
ทุกคนเราถึงที่พักแล้วนะคะนี่คือรถของเราคันที่สิบเอ็ดแล้วก็ของเพื่อนคันที่สิบได้แผ่น
ไม่ใช่อันนี้สิบเอ็ดนี้สิบสองเนี่ยเลขอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
เลขอยู่ตรง
อันนี้คันที่สิบสองแล้วก็ของเพื่อนคันที่สิบใช่ป่ะนี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำฮะอ๋อสิบเอ็ด เข้ามาก็คือจะเจอห้องน้ำก่อนนะคะจะมีหน้าต่างแล้วก็มีห้องอาบน้ำเป็นสัดเป็นส่วนมากคืออยากเที่ยว feel รถบ้านมากแล้วก็ปิดได้ด้วยนะเออแล้วก็นี่นะครับเราก็จะมีเตียงนอนทั้งหมดสองชั้นก็คือนี่นอนได้ทั้งหมดสี่คนนะทุกคนแล้วก็อันนี้จะเป็นเตียงใหญ่ที่แบบคันที่ผมอยู่เนี่ยผมจะนอนแค่สองคนนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนอนสามคนเพราะว่าเรามาห้าคนมันได้แค่คันละสี่เนาะโบเนาะ
ใช่
แต่เรานอนกันแค่สองคนแล้วก็มีตู้เย็นมีไมโครเวฟให้เราด้วยนะครับแล้วก็ซันรูฟสวยมากห้องสวยมากแล้วก็ถ่ายรูปเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันที่ทะเลเพราะว่าตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้วเนาะเดี๋ยวแสงจะหมดแล้วพอถ่ายรูปเสร็จเราก็จะไปเล่นน้ำ
ขึ้นได้เปล่าไหนขึ้นดิเอาโทรศัพท์มาดิ
เดี๋ยวกางเกงเปื้อนกางเกงสีขาว
ด้วยความที่ปีนไม่ได้
โอ้ยถ้าฉันตกลงไปอะ
พาแล้วมา
โอ้ยเสียวคนนี่ตอนนี้เราเดินมาที่หาดนะคะเพื่อที่มาดูว่าเย็นนี้เราจะเล่นน้ำตรงไหนนู่นตรงนู้นจะเป็นรถบ้านของเราเห็นปะแล้วเราก็เดินจากตรงนู้นมาตรงนี้เพราะว่านู่นอ่ะเขากั้นหินนะครับก็เลยเล่นน้ำไม่ได้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเดินมาตรงนี้แต่หอยเยอะมากแล้วแสงคือเจิดจ้ามากดูดิน้ำทะเล รูปเยอะมากและถ่ายรูปสวยมากสวยไหมมากโคตรสวยเลยเนาะได้รูปเยอะมากคือเอาแค่รถบ้านก็คือลงได้ทั้งปีเราจะเล่นน้ำได้ไหมอ่ะ
หอยเยอะ
มีหินด้วยเนาะมีทั้งหินมีทั้งหอยอ้าวนี่เรามาหัวหินหรือมาปึกเตียนเนี่ยดูดิ ทุกคนเรามาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ถึงปึกเตียนแล้วทุกคน จับกล้องได้มาดีเลย พวกคุณยายกันมาด้วยล่ะทำไมบอกฉันเรามาซื้อมา ทำอะไรกันนะ
เตรียมวัตถุดิบไง
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอ
ทำอะไรกินกันเหรอ <laughs> ก็เห็นยูทูบเบอร์คนอื่นเขาจะต้องตกใจกับทุกเรื่องไงแบบอู้อู้อู้ว้าวว้าวแต่รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเอออู้หูเห็ดเยอะจังเลย
ใช่ไหมล่ะ
ต้องอร่อยแน่ๆเลยน้องๆ <laughs>
ทำอะไรกันครับเนี่ย
เล่นไปแล้ว
อ๋อ ได้หมักหมูจ้าแล้วตอนนี้คือฝนตกแล้วอ่ะ
มาทะเลน้ำฝนหมู่บ้าน
นี่คือ เดี๋ยวเราจะไปแจกแจกทุกแคมป์เลยของกินทุกคนของกินเยอะมาก
แล้วคือมากัน
ห้าคน
ซื้อเหมือนมาทั้งหมู่บ้าน
ทุกคนนี่คืออาหารของพวกเรานะคะปิ้งย่างกันแบบจุกๆให้ดูอันนี้คือซื้อมาปิ้งย่างเองนะแบบปิ้งตรงนี้ตรงห้องนอนได้เลยนะคะปูแบบฉ่ำๆก็หมูย่างแล้วก็กุ้งนะคะทุกคนปลามงปลาหมึกมีหมดกินกันดีกว่าทุกคน อือหือนักแกะ
ครูพี่นาว
ครูพี่นาวคนนี้แหละที่ไอเนี่ย
อุ้ยอย่าอย่า
<laughs> กินแบบช่ำๆแล้วก็ อือหือ อือหือ
ลองทำไมอ่ะแย่งซีนเหรอ
โอ้โหกลัวมือเปื้อนเกลียดอ่ะ
เหี้ยจริง
อืม ทุกคนนี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับในคาริวานคาริวานค่ะอะไรนะคาราวานคาราวานรถบ้านของเรานะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ check out แล้วตอนนี้ก็คือเที่ยงแล้วแหละไม่ได้เช้าแล้วนะครับกินข้าวแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะแวะเที่ยวตามรายทางก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับทุกคน
แล้วจ้า
โอ้โหแสง ทุกคนคะตอนนี้เรามาอยู่ที่ Memory House Cafe นะครับทุกคนก่อนที่เราก็จะกลับเราก็แบบมากินนงกินน้ำเดี๋ยวจะไปสวนสัตว์นะครับอันนี้แวะมาเที่ยวคาเฟ่ไม่ได้แวะหรอกเพราะว่าเราต้องย้อนกลับมา
ไม่เราตั้งใจ
เราตั้งใจจะมาเที่ยวคาเฟ่แล้วคาเฟ่แบบน่ารักมากดูดิมุมถ่ายรูปเยอะมากดูดูดูถ้าใครจะมาถ่ายรูปนะครับแนะนำว่าดีมากแล้ววันที่เรามาก็คืออากาศอ่ะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ก็ร้อนเลยเนาะ
ก็หล่อมีความอบ
ไม่ได้แบบแดดจ้าอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปกำลังสวยตาไม่หยีเกินไปน่ารักมีหมีด้วยน้องน่ารัก
นี่ อุ้ยทำน้องหมี
ทำลายน้อง
อุ้ยน้องหมี
อุ้ยขอขาดมาแล้ว
อือหืออากาศดี
ร้อน <laughs> พอแล้ว ทุกคนตอนนี้เราแวะมาเที่ยวที่นี่นะครับ Swiss Sheep Farm นะครับทุกคนก็ซื้อตั๋วมาห้าอันนะครับใบละห้าสิบบาทแล้วก็หางบัตรเนี่ยเดี๋ยวเอาไปแลกอาหารป้อนสัตว์เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวข้างในกันนะครับเพราะว่าอยากมาสวนสัตว์งงมากส่วนตัวโบมาเคยมาแล้วแต่ว่าเพื่อนๆยังไม่เคยมากันเลยนะครับก็เลยพามาเที่ยว น้องมารอแล้วอ่ะ คุยกันเหรอ เฮ้ยให้ไม่ได้อะถือกล้องอยู่อ่ะ น้อง กลัวว่ะ ให้รูปหน่อย จับได้ไหมเอ้ยอย่าสนเห็นนะ เฮ้ยได้เว้ยเว้ยน้องนี่น้องไม่กินเว้ย อีบัวจะมองกล้องทุกคนของวงกอดอ่ะแล้วก็คือเดินนี้แล้วก็ออกเลยเหรอแล้วก็คือออกเลยปะ เฮ้ยทำไมทางมันเฮ้ยทางตันเว้ยทางตันเว้ยไม่ใช่ทางออกทางออกอยู่นี่ไม่ทางออกวะนี่ไงทางออก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับฟาโรสและนี่คือไก่บ้าน และแขกรับเชิญประจำกรุงไฮเดรแบดก็คือ
สวัสดีค่ะต่อยค่ะ น้องยูจิน้องตายน้องน่ารัก น้องน่ารักกุกกุกกุกมีหนูด้วยทุกคนน้องหนูน้องเต็มเลยดูดิไม่มีแล้วอะหมด ตัวนี้ที่สวย กลัวน้องกัดหมดแล้ว ร้อนมากทุกคนดูเหงื่อดิ ฮัลโหล เอ้ยไม่ใช่ฮัลโหลทุกคนครับถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงเนี้ยสามทุ่มกว่านะครับทุกคนก็เมื่อกี้ไปแวะกินข้าวที่องค์พระมานะครับทุกคนแต่วันนี้จะเข้าไปนอนบ้านแม่เพราะว่าซื้อของกินมาฝากแม่เยอะมากแล้วก็ซื้อราดหน้ามาฝากที่บ้านสิบห้าถุงนะครับทุกคนไปดูคลิปใน TikTok ได้นะครับรีวิวอาหารที่องค์พระนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าคลิปจะออกมาเป็นไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ไปเที่ยวแบบนี้หรืออยากให้ไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย